COVID-19 คือวิกฤตที่ส่งผลกระทบสร้างความยากลำบากให้แก่คนทั้งโลก กระทรวงศึกษาธิการ โดยดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชได้ร่วมมือกับอาชีวเกษตรทั้ง 47 แห่ง เตรียมพร้อมสู่การเป็นผู้นำในการผลิตอาหารที่มีคุณภาพ ผ่านโครงการ Safety College Safety Food เกษตรปลอดภัย ส่งอาหารไทยสู้ COVID-19 เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่คนทั่วทั้งโลก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมณนนท์อินทนนท์ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพรวมนะครับของทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่จะได้มีการเตรียมวิทยาลัยเกษตรนะครับเพื่อที่จะเป็นฐานปฏิบัติการการผลิตอาหารปลอดภัยสู้ COVID-19 ครับซึ่งจะเป็นโครงการเกษตรปลอดภัยส่งอาหารไทยสู้โควิดโดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีและวิทยาลัยประมงรวมทั้งสิ้น 47 แห่งด้วยกันนะครับโดยรายละเอียดโครงการนี้จะเป็นอย่างไรครับเราจะไปพูดคุยกันนะครับกับดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ควรจะต้องเรียนสอบถามท่านนะครับถึงโครงการดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับมีที่มาอย่างไรครับท่านครับ
น้องนัน ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ครับ
ก็มีนโยบายที่จะให้วิทยาลัยทั้ง 47 แห่งที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะคะทั้งวิทยาลัยประมงเนี่ยค่ะ
ครับ
ให้เป็นวิทยาลัยที่ปลอดสารพิษ ทางการเกษตร 3 ตัวนั้นเลยนะคะ เมื่อ การวิทยาลัยปลอดภัยแล้ว ห้องเรียนปลอดภัยแล้วก็ฟาร์มปลอดภัยแล้วก็มีกระบวนการผลิตอาหารที่ปลอดภัย
ครับ
อันนั้นเป็นนโยบายอยู่ ตั้งแต่แรก เมื่อเรามาเจอ COVID-19 กระทบกระเทือนคนทั้งโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยใช่ไหมคะแต่ประเทศไทยโชคดีที่เราเป็นประเทศที่เป็นเกษตรกรรมที่เราส่งอาหารเลี้ยงชาวโลกอยู่เช่นข้าวเป็นต้น
อืม ครับ
เราจึงมองเห็น ว่าวิทยาลัยเกษตรน่าจะเป็นฐานที่จะผลิตอาหารเลี้ยงชาวโลกในช่วงที่เราเผชิญกับ COVID-19 นี้ได้อย่างดียิ่ง
ครับ
เราจึงคิดโครงการที่จะใช้วิทยาลัยทั้ง 47 แห่งเป็นฐานที่อย่างที่พูดเนี่ยนะคะ
ครับ
หรือเป็นสถานที่ที่จะบ่มเพาะ คนที่ตกงาน
อืม
คนที่ตกงานจาก โควิด -19 สามารถที่จะมาอบรมมาเรียนรู้เพื่อจะเป็นเกษตรกรหลักหรือจะเป็นเกษตรกรอาชีพเสริมก็ได้
ครับ ครับ อืม ครับ
ในช่วงนี้เราจึงเปิดโครงการที่เรียกว่าโครงการเกษตรเพื่อพัฒนา อาหารปลอดภัย
อืม
โดยจะมาอยู่กับวิทยาลัยนะคะ
ครับ
มาเรียนมาอบรมอยู่ 14 วันหรือ 2 อาทิตย์
ครับผม
กินฟรีอยู่ฟรี
โอ้
ค่ะเรียนฟรี
ครับ
แล้วพอจบแล้วยังมีเงินเป็นต้นทุนให้ออกไปประกอบอาชีพเกษตรได้
โอ้
แล้วทุกวิชาที่เปิดสอนเนี่ยนะจะเป็นผิดพืชหรือผิดสัตว์จะสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กหรือประมงหรือปลาก็ตาม
อืม ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งแปรรูปอาหารหรือ ถนอมอาหาร จะมีอาจารย์จากวิทยาลัยเกษตรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาการอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเรายังแถมด้วยมืออาชีพ
อืม
หรือปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ
ที่เขาประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆ
อืม
เขาผลิตปลาขายทั้งชีวิตอยู่แล้วก็จะมาช่วยสอนนะคะ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ภายใน 14 วันนี้ก็จะได้เรียนรู้ทั้งวิชาการและทางปฏิบัติ เพราะกินอยู่กับเราตลอด
ครับ
นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนื่องจากว่าโควิดนี้ทุกคนก็บอกว่าเราจะต้องเป็น new normal
ครับ
เพื่อจะต้องใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง
ใช่
แต่จริงๆแล้ว new normal นี้ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ครับ
คือมีความพร้อมมีการป้องกันตัวมี ทุกๆอย่างเพื่อไม่ให้เราทำอะไรเกินตัว
อืม ครับ
นะคะ เราก็จะเสริมวิชาเหล่านี้ แล้วยังเสริมวิชาการคิดคำนวณต้นทุนกำไร เมื่อเขาออกไปทำของเขาเองแล้วเขาจะได้กำหนดต้นทุนได้
ครับ
สมมติเขาลงทุนปลูกผักอย่างนี้แล้วควรจะขายกิโลละเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แล้วนอกจากนั้น เมื่อเขาจบออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีแพลตฟอร์ม
ครับ
ที่สมัยใหม่นี้เขาใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยนะคะจะเอาความรู้ทั้งหมด
ครับ
ผลผลิตของวิทยาลัยทั้งหมด 47 แห่ง
ครับ
มาอยู่บนแพลตฟอร์มนี้ ว่าแต่ละวิทยาลัยผลิตอะไรบ้างผลิตเมื่อไหร่
อืม ครับ
จะออกผลเมื่อไหร่จำนวนเท่าไหร่
ครับ ครับ
เพื่อให้คนสั่งซื้อ
อืม
เรียกว่าค้าขายออนไลน์นั่นเอง
อื ม
แล้วนอกจากของวิทยาลัย 47 แห่งแล้ว ในแพลตฟอร์มนี้เราก็จะรวม ผู้ที่มาอบรมกับเราที่เป็นชาวบ้าน
ครับ ครับ
อันนี้ไม่ใช่นักเรียนแล้วนะคะ
ครับ
เราตั้งเป้าไว้ว่าจะอบรมประมาณ 84,600 คน
โอ้
คือวิทยาลัยละ 1,800 คน
ครับ
ในช่วง 6 เดือน
ครับ
อีกประมาณเกือบแสนคนนี้ ผลผลิตของเขาก็จะมาอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันเพราะฉะนั้นหมายความว่าประเทศไทยหรือวิทยาลัยเกษตรผลิตอาหารแล้ว
ครับ
47 แห่ง และยังมีอีกประมาณแสนคนก็ผลิตเช่นเดียวกันที่เป็นอาหารปลอดภัยอยู่บนแพลตฟอร์มนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะขายให้คนไทย
ครับ
หรือคนต่างชาติก็ได้
อื
สามารถที่จะเข้ามาที่แพลตฟอร์มนี้ได้ค่ะ
ม ครับนั่นก็หมายความว่าผู้ที่สนใจในการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นั่นก็หมายความว่าเปิด open หมดเลยใช่ไหมครับ
เราไม่เกี่ยงอายุ
อ้อ
เรามุ่งไปที่คน ตกงานก่อน
ครับ
แล้วก็คนที่สนใจทั่วไป
ครับ
อายุเท่าไหร่ก็ได้ ที่สนใจที่จะมาอบรมมาอยู่กับเรา2 อาทิตย์ค่ะ
อืม
เรียน1อาชีพ
ถ้าเกิดว่าดูรายการแล้วอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้จะต้องสามารถสอบถามได้ที่ไหนครับ
ค่ะ ก็สอบถามได้ ที่กระทรวง ศึกษาหรือสอบถามได้ที่ อาชีวะ
ครับ
เกษตร
ครับ
ของกระทรวงศึกษาธิการหรือที่วิทยาลัยเองเลยก็ได้ค่ะ
อืมครับเห็นว่าในโครงการนี้เนี่ยนะครับมีเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
โครงการซื้อ1แถม1และแจก1
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากครับเป็นอย่างไรครับท่าน
ค่ะ เมื่อโควิดเกิดขึ้นกระทบชีวิตของคนไทยมากบ้างน้อยบ้างแต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ยังเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็รอรัฐบาลที่จะช่วยเยียวยา ระหว่างนี้ทุกคนก็ต้องรับประทาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนทุกข์ร้อนมาก
ครับ
ทางวิทยาลัยเกษตรซึ่งเราก็มีผลิตผลทางการเกษตรตลอดเวลา
ครับ
แม้จะเป็นช่วงปิดเทอมเราก็มีฟาร์มเราก็มีเลี้ยงไก่มีเลี้ยงโคมีเลี้ยงปลูกผักอยู่แล้วเรามีผลิตผลเหล่านี้เราจึงเอาผลิตผลเหล่านี้มาขายที่หน้าวิทยาลัย
ครับ
ทั้งหมด47แห่ง
ครับ
เรามีผลผลิตทั้งไก่ทั้งไข่ทั้งอะไรทุกอย่างถ้าคุณซื้ออย่างหนึ่งเราสมมุติว่าคุณซื้อไข่แผงหนึ่งเราก็จะแถมผักและผลไม้
ครับ ครับ อืม
อย่างนี้เป็นต้นหรือจะแถมไข่อีก2แพ็คก็ได้
ครับ โอ้โฮ
เพื่อให้คนสามารถที่จะมีชีวิตกิน อยู่ ได้ดีขึ้น
ครับ
ในโครงการที่เราคิดว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกัน
ครับ
ใครมีความสามารถมีอะไรทำข้าวห่อก็แจกกันมีอะไรก็เอามาช่วยกันวิทยาลัยเกษตร
ครับ
เรามีผลิตผลเกษตรเราจึงเอามา ซื้อ1แถม1และแจก1ค่ะ
อืมโครงการนี้ยาวนานแค่ไหนครับโครงการซื้อ1แถม1และแจก1ครับ
ตลอดเวลาที่ยังมีผลิตผลก็ยังจะขายต่อไปค่ะ
โอ้โฮ ครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับเรียนฟรีอยู่ฟรีอบรมฟรีหลังจากจบโครงการแล้วจะมีเขาเรียกว่าเป็นเงินต้นทุนนะครับให้อีกด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วผลิตผลของท่านก็จะอยู่ในแพลตฟอร์มที่จะขายไปได้ทั้งทั่วประเทศและทั่วโลกค่ะ
ครับ โอ้โฮ ครับผมก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามไปได้นะครับที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีและวิทยาลัยประมงทั้ง 47 แห่งทั่วประเทศครับวันนี้ชัดเจนมากๆนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางกระทรวงศึกษาธิการนั้นนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับในปัจจุบันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหญิงมากๆนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคุณณนนท์มากค่ะ
วันนี้รายการของเรานะครับคงจะต้องหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ติดตามกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ
ส่วนในช่วงหน้านะคะยังคงมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจในด้านการเกษตรรอคุณผู้ชมอีกมากมายเลยตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ